สวัสดีครับเรามาที่ลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมมาจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดอ่างทองนะครับ แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีเนี่ย มันจะมีเขียนว่าเขาเขียนว่า เป็นอาหารเกี่ยวกับอาหารมุสลิมนะลองชิมดู ข้าวหมกแพะนะครับ แปลกยังไม่เคยชิมมัสมั่นแพะก็มีซุปหางวัวพวกนี้ครับเป็นอาหาร ที่แบบลุงเด่นยังไม่เคยชิม นะ วันนี้ไหนๆก็มาลองจะมาชิมดูครับ ข้าวหมกแพะหน้าตาจะเป็นจะได รอติดตามครับก็ ผมมากรุงเทพวันนี้วันที่10ผมมา บินมาจากเชียงรายนะครับ มาลงกรุงเทพก็ มีธุระด่วนนะครับแล้วมาถึงก็กลับเลยนะครับกลับเสร็จก็ จะแวะมาชิม ข้าวหมกแพะ รสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงรอติดตามครับ เดี๋ยวรอติดตามแป๊บนึง ครับผมระหว่างที่รอลุงเด่นมาดูก่อน เห็นเขาบอกมีเนื้อสวรรค์มันเป็นเนื้ออะไรเนื้อสวรรค์เป็นเนื้ออะไรครับ เนื้อแพะเหมือนกันเหรอครับ อ๋อเนื้อวัว ครับ แคบหมูมาแล้วมั้งมาแล้วครับไปดูครับ ครับผมมาแล้วครับนี่ครับ โอ้ ข้าวหมกแพะ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ แพะนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตลุงเด่นเหมือนกันนะที่ได้ชิมนะครับ หน้าตาก็โอเคนะ แต่ว่ารสชาติจะออกไปทางไหนนี่ ต้องรอติดตามครับเดี๋ยวเราชิมดูครับ ครับผม ข้าวหมกแพะอาชิมกันเลยครับลองชิมดูเนาะ ครับผมมืดไปหน่อยถึงเวลาชิมดูนะครับ ก็มีน้ำจิ้มประมาณน้ำจิ้มซีฟู้ด ชิมดูครับ โอ้เนื้อก็ใหญ่เหมือนกันนะ ถ้ามาหลายๆคนอาจจะสั่งซุปหางวัวไป ก็อร่อยไปอีกแบบ ต้องชิมดูเนื้อแพะก่อนเนาะ เนื้อติดกระดูกมันเลยนะ เนื้อกระดูกแข็ง ดูแข็งครับ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าใส่ น้ำพริกไก่ ออกหวานๆครับ อร่อยไปอีกแบบ อร่อยไปอีกแบบ มันจะมีข้าวเคยได้ยินแต่ข้าวหมกไก่เนาะ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้ออะไรมาแต่ว่านี่ข้าวหมกแพะครับ ข้าวเขาหอมดี ไม่รู้ปรุงกับอะไรมันสีเหลือง นะครับ ก็ใส่ หอมแดงเจียว อ๋อมีน้ำซุปให้ด้วย มีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ ผมกำลังจะถามพอดีว่าถ้ามีน้ำซุปนี่มันจะเข้ากันกว่านี้อีกนิดนึงเลย โล่ง วันนี้วันที่10มกราคมนี่ฝนตกทั่วประเทศเลยนะ ผมมาจากเชียงรายก็ฝนตก นั่งเครื่องมาก็ตก ตลอดทางนะครับ มาถึงกรุงเทพก็ตก มาถึงอ่างทองก็ตก จานใหญ่นะครับ ให้แบบจานใหญ่เลย ที่ผมถามราคาละ80 บาท จานนี้ครับ80 บาท ชิมหน่อย แถว เชียงรายมันจะมีชุมชนหนึ่ง ชุมชนอย่างน้องเขาก็จะเลี้ยงแพะไปเนี่ยเต็มเลย เป็นบางคนคนอิสลามนะ ก็อร่อยไปอีกแบบครับ น้ำซุปโซลาลงคอครับ ไม่หมูหัวเป็นน้ำซุปแพะเลยครับ ข้าวหอมเนี่ย น้ำซุปสุดยอดครับ ข้าวหมกแพะ เพิ่งเคยชิมนะเนี่ย เดี๋ยว วันที่19ไปกินต่อภูเก็ตนะครับ ใช่แล้ว คล้ายๆกับเนื้อวัวเหมือนกัน กินมันก็คล้ายๆกับเนื้อวัวนะดู อร่อยไปแบบ อยู่ติดถนนสายเอเชีย จากอำเภอ ไม่รู้อำเภอไชโยมั้งตรงนี้ครับน่าจะเป็นอำเภอไชโย แล้วก็มุ่งหน้าไป ขึ้นสายเหนือครับ ผมว่า เนื้อมันเหนียวไปนิดแต่ว่าโอเคแต่มันเหนียวไปหน่อย หรือว่าเขาอาจจะเป็นอย่างนี้แต่ผม ไม่เคยชิมนะ น่าจะเป็นแบบเนื้อตุ๋น นี่มันยังเหนียวอยู่ เดี๋ยวไปแวะชิม <coughs> ตั้งใจมาหลายครั้งแล้วอาจจะไปแวะชิม ผัดไทยปากบาง อยู่แถวข้างง่ายแหละ ผัดไทยอำเภอปากบางครับ มา3 ครั้งแล้วร้านเขาปิดเดี๋ยวแวะชิมกันอยู่ ไหนๆตั้งใจมาต้องแวะชิมทั้งหมดครับ
พี่ฝากไว้ไหนพี่ ฝากบ้านแล้ว ไม่ใช้เครื่องนี้
น้ำซุปอร่อย ข้าวนี่ก็อร่อยแต่ว่าผมว่ามันเหนียวไปนิดนึง แต่ว่าโอเค แต่ก็โอเค เนี่ยมันเหนียว เป็น เนื้อชิ้นใหญ่นะครับ มันน่าจะตุ๋นกว่านี้อีกนิดนึงแต่ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะไปชิม ผัดไทยต่อ ครับแวะเติมน้ำมันเราอยากชิมดูก็ถือว่าโอเคครับ กินข้าวเสร็จจะไปหากินกาแฟสักแก้วก่อนขับรถยาว คืนนี้ผมอาจจะนอนแถวอุตรดิตถ์ หรือว่า อุตรดิตถ์นะน่าจะนอนอุตรดิตถ์หรือว่าไปนอนแถวงาวแถวแพร่ก็ได้ครับก็ พรุ่งนี้เช้าหรือว่าถ้ามีที่แวะผมก็แวะไปเรื่อยๆพักไหนก็ ให้กลับถึงเชียงรายพรุ่งนี้เย็นนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ ใครชอบอย่าลืมกด Subscribe นะตัวสีแดงๆข้างล่างครับกดติดตามกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับแล้วก็มาติดตามผลงานทาง Facebook ได้ก็ผมจะเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ เดินทางกลับ <coughs> บ้านเราเชียงรายต่อครับ โอเครสชาติ ข้าวเขาก็โอเคครับหอมดีแต่ว่า ผมว่ามันเหนียวไปนิดนึง เหนียวเอา ช้อนตัดไม่ขาดเลยมันน่าจะตุ๋นกว่านี้หน่อยหรือว่า ประเพณีเรืออาหารการกินเขาอาจจะกินแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคผ่านไปผ่านมาถนนสายเอเชียครับ ข้าวหมกแพะซุปหางวัวลองแวะชิมดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ